สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยจำศีล ราศีไหน ราหูให้โชค 545 วัน คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงหลังราหูย้าย ประจำปี 2565 กันค่ะ ดาวราหูจะย้ายในปีนี้นะคะ ตรงกับวันที่ 30 มีนาคม 2565 กันค่ะ แน่นอนนะคะว่าส่งผลทำให้แต่ละราศีมีเกณฑ์ดวงเปลี่ยนนะคะ และดาวราหูย้ายครั้งนี้จะโคจรเข้าสู่ราศีเมษเป็นเวลาถึง 18 เดือนด้วยกัน นับตั้งแต่วันพุธที่ 30 มีนาคม 2565 ยาวไปจนถึงวันอังคารที่ 17 ตุลาคม 2566 ค่ะ คราวนี้เรามาเจาะดูกันแต่ละลัคนาราศีนะคะ ว่าต้องเตรียมตัวรับมือยังไงกันบ้าง มาเริ่มกันได้ที่ท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมษกันค่ะ เรียกได้ว่าโดนล้วงทรัพย์มาเกือบหมดตัวนะคะ ต่อตอนนี้ขยันแล้วจะมีเงิน สู้แล้วรวย โชคลาภความสำเร็จต้องมา ใครไวใครได้ คนดวงดีมีเกณฑ์ได้เป็นนายก คนดวงตกมีเกณฑ์ได้เจอคดีความค่ะ ผู้หญิงจะสวยต้องรวยก่อนนะคะ ผู้ชายสายเฮียพูดเสียงดังเท่าไหร่ก็ไม่น่าเกลียด ใครก็ชอบคนรวย ดูดีมีเสน่ห์ขึ้นมาทันที คนอยากจะกิ๊กกักด้วยเยอะแยะ ได้ไปสนุกสนานต่างประเทศ หรือพลัดถิ่นไปต่างแดนค่ะ วิธีเสริมดวงแนะนำให้บนขอองค์พระพิฆเนศ เจ้าแม่กวนอิม ไหว้เจ้าที่เจ้าทางในวันโกน แล้วจะพบกับคำว่า รวยรวยรวยนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ เรียกได้ว่าพลิกชีวิต จากที่เคยทุกข์สาหัสจะหมดเวรหมดกรรม ส่วนใครที่เคยอู้ฟู่เฉิดฉาย จะกลายเป็นกบจำศีล รวยแบบเงียบๆ ใช้ชีวิตอย่างสงบ หยุดกิเลสได้แล้วสุขภาพจะแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่ายค่ะ วิธีเสริมดวงแนะนำให้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือองค์พระศิวะ แล้วจะสมปรารถนานะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนค่ะ โชคดีลาภลอยมาแบบไม่ได้ตั้งใจ คิดฝันอะไรไว้ก็จะได้ อยากประสบความสำเร็จ อยากกินอยากเที่ยวอยากถูกหวย ได้สมใจอยากค่ะ แนะนำให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางในวันโกน แล้วจะพบกับคำว่า รวยรวยรวยนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ เหน็ดเหนื่อยกับงานสารพัดรูปแบบ ปิดจบเรื่องเก่า เพื่อเริ่มต้นเส้นทางใหม่ที่ใช้ไลกว่าเดิม ให้ระวังสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แนะนำให้ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ บริจาคโลงศพ แล้วจะผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะ สมองมีเรื่องให้คิดวุ่นวาย ส่วนร่างกายเอาไว้ทำงานช่วยเหลือคน แม้ว่าเรื่องเงินทองจะไม่เด่น ขอแค่เป็นสุขใจก็พอแล้วค่ะ คิดถึงใครก็จะได้พบกัน คนที่อยู่ในใจยังไงก็สำคัญเสมอนะคะ แนะนำให้เติมน้ำมันตะเกียง ไหว้ศาลหลักเมือง ชีวิตจะเจริญมั่นคงและสงบราบรื่นค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในลัคนาราศีกันแล้วนะคะ ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ ให้ทำตัวสบายๆ อยู่อย่างพอเพียง จะไม่เดือดร้อนทุรนทุราย ใครมีแผนการลงทุนเยอะ ฝืนสังขารมากไป จะไม่คุ้มค่าเหนื่อยและเจ็บป่วยได้นะคะ แนะนำให้ดูแลคนเจ็บ คนแก่ชราและผู้มีพระคุณ แล้วจะมีโชคลาภใหญ่ค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในลัคนาราศีตุลนะคะ กิเลสความอยากได้อยากมี ปั่นให้ชีวิตต้องวุ่นวาย ใช้อารมณ์กับคนใกล้ชิดมากกว่าเดิม ใครมีคู่แล้ว อยากลงทุนขยับขยายธุรกิจ อยากได้บุตรบริวารเพิ่ม คนโสดก็ไม่อยากนั่งเหงา ใครผ่านเข้ามา ต่างชาติก็ได้ สนใจไปหมดค่ะ แนะนำให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางในวันโกน แล้วจะรวยรวยรวยนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ เปิดจ็อบใหม่ไปเรื่อย เรื่องเก่ายังทำไม่สำเร็จ อยากสร้างสรรค์งานใหม่อีกแล้ว อยากเดินทางไกลแต่มีอุปสรรค มีคนใกล้ชิดต้องดูแลค่ะ แนะนำให้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือองค์พระศิวะ แล้วความทุกข์ใจจะน้อยลงนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ เห็นคนอื่นเขาประสบความสำเร็จ คิดว่าเราก็ทำได้ก็เลยอยากทำด้วย ไปร่วมด้วยช่วยกันก็ยังดีกว่าอยู่เฉยๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ยิ่งใหญ่ แต่อย่างน้อยก็ยังได้ลงมือทำนะคะ แนะนำให้เสริมดวงด้วยการดูแลผู้มีพระคุณ แล้วชีวิตจะไม่ตกต่ำค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะคะ ไม่เคยหยุดคิดเรื่องของเงินเงินทองทอง มีโอกาสดีในการซื้อการขายอสังหาริมทรัพย์ บ้าน ที่ดินและรถยนต์ค่ะ แนะนำให้ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ แล้วจะรอดพ้นจากอุปสรรคทั้งปวงเลยนะคะ มาถึงท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ เก็บตัวเงียบมานาน ต่อแต่นี้ไปจะเปิดกว้างกับสังคมรอบข้าง พบปะผู้คนมากขึ้น มีเงินแล้วทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด ความสนุกสนานบันเทิงใจ เริ่มเข้ามาในชีวิต อยู่ไม่ติดบ้านค่ะ แนะนำให้เสริมดวงด้วยการไหว้เจ้าที่เจ้าทางในวันโกน ไหว้บรรพบุรุษ แล้วจะพบกับคำว่า รวยรวยรวยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ เรียกได้ว่าราหูล้วงทรัพย์นะคะ คำนี้ยังมีมนต์ขลังค่ะ กิเลสความเย้ายวนของสรรพสิ่งรอบข้าง ทำให้ใจหวั่นไหว ยังไงก็ต้านไม่อยู่ค่ะ ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาหาเงินได้ ใช้เงินเก่ง อย่ามีเงินต้องเก็บให้เงียบ ไม่งั้นหมดนะคะ มาดูวิธีเสริมดวงกันค่ะ แนะนำให้ท่านที่เกิดในลัคนาราศีมีน ไปไหว้พระพรหม แล้วจะบันดาลให้ผู้ใหญ่เมตตาและสนับสนุนนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง ราหูย้าย เริ่มตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมนี้ ยาวไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 กินเวลาทั้งสิ้น 18 เดือน เมื่อรู้แล้วก็ขอให้เตรียมรับมือกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ